สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่มหากาพย์ซีรีส์กู้ sany สองหนึ่งห้าสี่ครับผู้ชม อ่ะ ตอนที่สองครับ ตอนแรกนั้นเครนกาโต้เข้าไปครับ มาถึงตอนใหม่ครับผู้ชม เครน sany แปดสิบตันนะฮะ จากบริการสายันเครน ถอยเข้าครับมาลองดูว่าแรงจะถึงแค่ไหน แหม่สายนี้เยอะเหลือเกิน มา นี่อัดเต็มแรงนะฮะได้แค่ไหน สักสิบเมตรไหม ผ่านมาแล้วห้าเมตรหกเมตรเจ็ดเมตรแปดเมตร เก้าเมตรสิบเมตรฮึบโอ้ เอา แรงยังดีอยู่ โอ้ ไม่ได้เลย โอเมโก้ มาร์คฟรีครับสองร้อย รุ่นหนึ่ง แหวกดินซ้ายให้ แม่ได้ไกลเลยคันนี้ แรงดี ขาโต้นั้นตั้งฝั่งขวาครับ ส่วนซ้ายนี่จะเข้าไปฝั่งซ้าย ถึงแค่ไหน โอ้ขับแบบไม่มีใครดูทางเลยเนี่ย ฮึบสู้กันตรงนี้แหละครับ อ่ะขึ้นล้อหน่อยขึ้นล้อหน่อย อือหือนั่งแท่นแล้วครับ ไม่ได้เกิดมาเป็นสายดันนะครับ นี่เป็นสายยก อ่ะแผนสองครับ มาละ นู่นพระเอกเรา เขามีระบบไฮดรอลิกนะผู้ชม อ่ะทีมงานจะ ดีดตัวเองขึ้นก่อน ดีดท้ายอะ ท้ายนี่มันห้อย แม่มีระบบกู้ตัวเองฮะ ก่อนจะกู้แบ็คโฮฮะกู้ตัวเองขึ้นจากหล่มก่อน มีระบบ ไฮดรอลิกยกตัวเองขึ้นมาจากหลุม ตกหล่มไปนิดนึงฮะ ด้านซ้ายตัวรถ ด้านขวามือเรานะครับ ค่อยๆถีบค่อยๆขยับไปทีละนิดฮะ เอาครับ แมคโครดึง เร่งเครื่องไหม sany แหมก่อนที่จะกู้แมคโครครับมากู้รถเครนกันก่อน สัญญาณมา อ่ะมือดึงช่วยหน่อย นี่ครับสูตรดึงเอ็กเฟรม ตัวเดินทำงาน บุ้งจี บูมอาร์มงัดเดินอึ๊บโอ้มาลุกลุกที่ลุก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 มาละมาละ ไป ไปหัวหน้าไป โอ้ อ่ะ ขึ้นจากลมได้ทีละนิดก็ยังดีครับท่านผู้ชม ถ้าใช้เป็นมือกับบุ้งกีดึงนี่เขาบอกว่ามีแรงเดียวครับ แต่ถ้าเกิดว่าใช้มัด X-Frame นะครับแรงมันจะเกิดขึ้นเป็นสองแรงสามแรงขึ้นทันที รวมกับแรงรถตัวเครนด้วยนะฮะ ฝนก็จะมาครับคราวนี้ โอ้ มืดตึ๊บเลย อ้าวดึงอีกรอบครับอีก step หนึ่ง เมื่อกี้นี่ดึงตรงๆต้องการให้สลิงนั้นแรงดึงทั้งสองข้างเท่ากันฮะ ไปเดิน ทั้งเดินครับ ทั้งตะกุยดินดึงไปด้วย แหมสะดุ้งเลยเปิดแรงมาเมื่อกี้ ห้าโมงเย็นแล้วผู้ชม ถ้าเป็นรายวันนี่ก็ เก็บของแล้วฮะกลับบ้านแล้ว <laughs> หมดเวลาแล้ว วันนี้คืองานเหมาครับ เถ้าแก่บอกว่ารับจบ
ไม่ได้แล้ว แบ่งแล้วก็ไปเลยก็ปู